เอาความสวยงามให้ชมแล้วกันนะคะ สวยงามจริงๆเด้อจ้าแม่พ่อแม่แม่โอ้ยงามเหลือเกินนะคะเนาะโอ้ยหยดย้อยจริงๆนะเนี่ยค่ะ โอ้ยสวยทั้งคนสวยทั้งชุดเลย โอ้ยสวยงามมากๆเลยแม่พ่อแม่แม่เอ้ย อืมแต่เพลงนี้ติดลินะคะ แอดย่าเคยเคยเนี่ยแอดย่าที่ไปลำทางอีสานนะคะลำเหนือนะคะ แต่มันติดลินะคะ ขอบคุณเจ้าของคลิปมากเลย สวยงามมากเลย อืมร่องแม่ปิงนะคะอืมมันติดลิสวยมากเลยอะค่ะ เห็นไหมคะ อืม ต้องเป็น สวยงามมากเลยนะคะ สวยที่สุดนะคะเนาะ หาที่เปรียบไม่ได้จริงๆ ทำไมนะคะธิดาน้อยของเรานี่แหละที่สมเป็นธิดาน้อยนะคะพ่อพ่อแม่แม่ งามประล่ำงามประเหลือนะคะ งามจริงๆนะคะ ให้ภาพมันพ้องนะคะเนาะ อืมตอนมาเชียงใหม่หรือเปล่านะคะ สวยมากเลยอ่ะ สวยเหมือนตุ๊กตาเลย สวยที่สุดอ่ะ นางฟ้าตัวน้อยจริงๆนะคะ เรียนนาฏศิลป์ด้วยสูงมากเลยเนาะ ดูยังไงก็ไม่เบื่อ สวยสวยนะคะเนาะ ทำไมนางสวยมากเลย ว้าว สวยที่สุดในสามโลกเลยนะคะพ่อพ่อแม่แม่ นางฟ้าตัวน้อยนะคะเนาะ อืมเกิดมาบุญมีบุญจริงๆนะคะ สวยทั้งใจสวยทั้งกายนะคะ <laughs> สวยเลิศ เลิศมาก